ไทโส้สวัสดีครับ โอ้โห นะครับผม แค่เห็นก็หวานแล้วนะ FC อะไรมันจะหวานจะย้อยขนาดนี้นะครับผม โอ้โห นะครับ เดี๋ยวผมจะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ FC หลังจากที่ลำบากกับการเอารังผึ้งนะครับ ฮังมิมนะครับพี่น้อง ต่อไปเราก็จะสวบพี่น้อง สวบนะครับ สวบนะครับผม สวบ หรือรับประทานนะครับผม โอ้โห นะครับ โอ้ พี่น้องครับ ดูนี่
ก้อนนั่นแหละ
พริกลูกมากิน ไม่พริกเลย
มีแต่แล้วก่อน
โอ้โห ดูการหวานพี่น้อง มาตกกินแบบนี้ โอ้ ไข่หลายเนาะ พี่น้องเอ้ย การกินรังผึ้งต้องแบบนี้พี่น้อง แซ่บๆ ครับผม ตุ้ยเข้าไปพี่น้องเอ้ย ครับผม โอ้ น้ำหวานนี่
โอ้ เป็นสวยเว้ย
บ่ได้คำเดียวครับผมว่า สุดยอด คัก กินเพื่อนคัก คักหลาย
อันแบบยาแน่ก็ยาแน่ เอา
พี่น้อง พี่น้องมา อู้ หวานเนาะ
น้ำผึ้งเดือน 5 ได้นะ
ครับ ครับ
โอ้ เสียก็สู้
น้องเอ้ย พวกนี้ครับผม ครับ
เสียก็สู้พอเสีย
ปลาก็หลายพี่น้องเอ้ย มองลงไปในน้ำ มีในกินอีก มีปลาอีก พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ
ยำลึกเนาะ
อะไรอีกเลยครับ ไป เอาหวานพี่น้อง หวานครับ ครับผม สุดยอดเลยนะครับ หวานจ่อยๆ นะครับพี่น้อง กินเสียข้าวเหนียวเนาะ
มาบ้อง
เดี๋ยวหาหน่อไม้แกงต่อนะครับผมพี่น้องเอ้ย อยากกินแกงหน่อไม้เช้านี้นะครับ เห็นแล้วหน่อนึงกินเนาะ
จำเนี่ยว่าบุญจำ
เว้ย
นั่นแหละเปลืองกว่า
อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวหน่อไม้เหลือสองหน่อนะครับ เห็นหนึ่งอีกหน่อหนึ่งฝั่งปุ่นนะ นี่ นี่ นี่ได้ นี่นะครับผม โอ้ หน่อไม้สวยๆ นะครับผม FC โอ้ หวานจี้จ้อย นี่ครับ นี่คือแม่นหน่อไม้ อีหน่อไม้ พอแกงเช้านี่ก่อนครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายนะครับผม พี่น้อง โอ้ย ขากล้องกันเลย พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ พี่น้อง โอ้ ปลา ในนามีปลา ในนามีข้าว เฮ้ย เจ็บหลัง หลัง ดิเจอ อยากใช่ไหม ฮะ อยากใช่ไหม อยากใช่ไหม โดน เดี๋ยวนี้ อู้ เกี่ยวเทเข้าไป หนาว โอ้ เหนียวดีน้อง เหนียว เหนียวครับ โอ้ แต่ครึ่งเดียวพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว พอแกงนี่ นี่นะครับ ดี หน่อไม้ ผมเรียกว่าหน่อไม้สะรังนะครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ